สวัสดีนะครับ สวัสดี FC บ่าว ตจว ทุกๆ คนนะครับผม มื้อนี้บ่าว ตจว มาอัปเดตรถซาเล้งพ่วงข้างมอเตอร์ไซค์ครับผม ราคาบ้านๆ ตอนนี้บ่าว ตจว กำลังเก็บรายละเอียดครับผม อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับผม ชีวิตเสียงเหล็กครับ มันก็จั่งซี้ล่ะ เพิ่นกำลังเจียให้ลูกค้าอยู่นะครับ คันนี้เบ็ดเสร็จพร้อมทาสีพร้อมติดตั้ง 4,800 นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อน อันนี้
คือเสร็จกำลังสิพร้อมทาสี
อันนี้สามคันนี่ลูกค้า
จองมาแล้ว
ลูกค้าติดจองหมดแล้วนะครับผม
ติดจอง คันนี้พอคันหนึ่ง
ยางใหม่ เริ่มจากเดือนมิถุนายนนะครับผม มิถุนา 2565 ราคาสิขยับขึ้นเป็น 5,000 หรือ 5,000 บวกแล้วนะครับผม เพราะว่าเหล็กขึ้นราคาครับ ช่วงนี้เหล็กขึ้นราคา ก็หนุ่ม ตจว ก็ต้องปรับ หนุ่ม ตจว ก็ต้องปรับราคา ต้องอัพราคาขึ้นพร้อมนะครับ แต่ก็บ่แพงนะ 5,000 นี่ รายละเอียดสุดจัด เบิ่ง โช้คสามตัวเลยนะ นุ่มครับ เหล็กกับปูแบบถี่ๆ เลยเด้นี่ ขาเด็กน้อยนี่บ่มีการตกเลยนะ เบิ่งแผลเชื่อม มันก็รู้นะ เจียให้เรียบร้อย ส่วนโค้งนี่เฮ็ดเองนะนี่ ดัดเองเบิดเลยนี่ สุดจัดอีหลีฝีมือ ช่างประสบการณ์มากว่า 20 ปีแล้ว แต่เฮ็ดซาเล้งนี่เพิ่งเฮ็ดนะครับเนี่ย
เดี๋ยว 4-5 ปีแล้ว ซาเล้งก็ 4
ว่า 4 ปี ประสบการณ์ 4 ปี ยางใหม่เบิดนะครับ เบิ่งดอกก็รู้ สุดจัดอีหลี คันนี้นี่ ลูกค้าส่วนมากนี่ ลูกค้านี่โทรมาไกลก็มีนะครับผม ลูกค้าเพิ่นก็เบิ่งจากในช่อง YouTube ของหนุ่ม ตจว นะ เพิ่นก็โทรมาสั่งได้นะครับผม เดี๋ยวหนุ่ม ตจว ก็สิบอก
บ่าว ตจว
ฮะ เออ บ่าว ตจว มันหลง หลง หลง ช่องสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับผม บ่าว ตจว ของเรา อัปเดตวิธีการทำ เดี๋ยวนั้น เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งครับ เบิ่งคลิปนี้ก่อน เพิ่นเก็บรายละเอียด เป็นเฮ็ดเองนะครับผมเพิ่นบ่ได้เปิดเป็นอู่นะเพิ่นเฮ็ดเวลาว่างนะครับผมบ่มีเวียกเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้เล่นก๊อกๆแก๊กๆเพิ่นก็ได้ขาย
บ่ได้เฮ็ดเป็นโรงงาน บ่ได้เฮ็ดเป็นโรงงาน
บ่แม่นเป็นโรงงานนะ
ส่วนมากสิบ่ได้ขายปล่อย มีแต่พี่น้องบ้านเจ้าของ
เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆพอได้อยู่กับ
ของใกล้ๆบ้านเขา
อยู่บ้านอยู่ซองว่าซั่นเบิ่งรายละเอียด
ถ่ายคลิปเดียวรถ ถ่าย คลิปนึงก็ตอนนั้นมีสองคัน คลิปนึงมีสาม
แกเชื่อมนี่เชื่อมเต็มนะครับผม
เรื่องรายละเอียดแผลเชื่อมรถเชื่อมทุกเม็ด
เชื่อมเต็มนะไม่ได้แต้มนะครับ
ตามดบ่มีก็แล้วกัน เออ
เบิ่งแผลเชื่อมที่แล้วครับ เชื่อมเต็มทุกเม็ดนะครับบ่ได้แต้มเอานะนี่อันนี้แต้มเฉพาะจุดๆนี้นะเพราะว่าเหล็กนี่มันก็เชื่อมบ่ได้อยู่แล้วนะครับ
บ่มีประโยชน์
เชื่อมเกียร์เก็บรายละเอียดทุกเม็ดบ่มีตามดครับ
มาหาเอาคลิปเดียวเลย
สุดจัดสุดจัด
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ
นี่มันต้องสองคลิปเดี๋ยวเจ้าค่อยไปโหลดไวไฟอยู่บ้านข่อย
ไปท้ายแล้วคลิปนี้
เอาเวลาเจ้าไปโหลดเจ้าไปพุ่นเดียว <laughs> โหลดคราวเดียวไปเล่นมันเนี่ย
ซื้อกาแฟกลับมา
เบิ่งดิเบิ่งเพิ่นเชื่อมแบบโชว์รอยเชื่อมผมนี่เพิ่นบ่เกลี่ยออกนะเบิ่งเห็นบ่เกล็ดปลาคอเอ้ยเกล็ดปลาไหลอ่ะเบิ่งดิเบิ่งดิเชื่อมเต็มครับโชว์พร้อมบ่มีการเอาไอ้อิหยังก็แนวแต้มที่แนวแต้มมาโชว์รอยเชื่อมนะบ่แม่นครับนี่ของเพิ่นสุดจัดสุดจัดเบิ่งครับรีวิวนี่รีวิวแบบเต็มๆเลยนะ การโค้งการเข้ารูปเข้ามุมของเหล็กนี่เพิ่นก็เฮ็ดเองนะครับผมนุ่มต่อไอ้บ่าว ตจวนะเพิ่นเฮ็ดเองนะฝีมือฝีมือครับแต่ละอุปกรณ์การโค้งเหล็กของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่ตรงนี้
โอ้ยมาไทยห้าง
<laughs> เพิ่นเฮ็ดแบบบ้านๆนะครับผมแต่พอดัดออกมาแล้วสิเป็นโค้งแบบนี้เลยนี่เห็นบ่
ใส่ฝีมือล้วนๆเนาะ
โค้งแบบนี้เลยสุดจัดโอ้โหฝีมือครับสนใจสามารถสั่งได้นะผมพิมพ์เข้าไปในไอ้ inbox ในช่อง YouTube ไอ้บ่าว ตจวได้เลยนะครับผมโชคเก่านี่เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็นี่เด้นี่โชคเก่าแต่มาตรฐานนุ่มเด้
ลูกเขารู้ลูกของแท้
โช้คติดรถมา เฟรมนี่ก็บ่เป็นธรรมดาแพงเกินเด้นี่
ของแท้ คือของแท้บ่ได้ตัดออกบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเหล็กล้าง
เออ บ่ได้เฮ็ดเหล็กรางนะแบบนี้ตัดมาจากร้านของห้างเลยเด้นี่
แม่นตัดออกจากคันนั้นเลย เน้นเฟืองไงของไง
เฟรมใหญ่เฟาใหญ่โช้ค
ล้อหลังของไงของน้อยผมบ่ใส่ให้
สุดจัด
เพราะว่าใส่แล้ว
ฝีมือดี บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดตายคาเด้นะครับ มีหมุนออกได้พร้อมเวลารถยางรั่วยางแตกนี่ ส่วนมากมันก็บ่รั่วเด้อ
บ่อยู่เลย
ฮะ
บ่เลย
เบิ่งดิ โช้คเพิ่น นี่ด้านหลังนะ ด้านหลังนี่ อันนี้นี่ เจาะไว้สำหรับใส่ไฟนะครับนี่
แข็งแรงเห็นนะ
ใส่ไฟใส่บังโคลนสุดจัดอีหลีแล้วก็ด้านหลังหม่องนี้ หม่องนี้ก็สิติดสติกเกอร์ 3M สะท้อนแสงนะแบบรถใหญ่อะเห็นบ่สีเหลืองๆนะครับผม เวลารถมาจากด้านหลังเขาสิส่องไฟมันสิมีนี่ มีอันสะท้อนแสงเขาอยู่รู้ว่ามีรถอยู่ข้างหน้าเป็นรถซาเล้งไฟนี่ก็สิต่อเข้าระบบ รถมอเตอร์ไซค์คันที่เป็นพ่วงข้างเลยนะครับ ติดเวลาเหยียบเบรกก็ติดตามปกติบ่แม่นมาเฮ็ดโชว์แบบในนี้ซื่อๆใช้งานได้จริงนะครับ สุดจัดเลย ราคา 5,000 นะครับผม หรือ 5,000 บวกนะขึ้นอยู่กับราคาเหล็กอีกเทียนึงนะครับผม ช่วงนี้เหล็กราคาสูงก็ราคาอาจจะปรับขึ้นสูงตามนะครับผม สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับผม หรือว่าสิมาสั่งอยู่บ้านเพิ่นเลยก็ได้ครับผม บอกพิกัดอีกทีนะครับผม บ้านโนนสะอาดตำบลบ้านคู อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม หรือ ทางเข้ามานี่อยู่หม่อง ทางแยกรีสอร์ทหญิงลีศรีชุมพลนะครับผมนั่นละ บ้านเพิ่นสิแยกมานี่ลงมาอีก ห่างจากรีสอร์ทหญิงลีประมาณ3 กิโลนะครับผมเข้ามาเลย ตั้งพิกัดไปเลยครับ อู บ่าวตจวของเรานะครับผมเอาครับสำหรับที่ หรือว่าติดต่อสั่งออฟได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วก่อนครับผมเดี๋ยวบ่าวตจวเดี๋ยวสิมาอัปเดต ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวตจวนะครับผมสวัสดีครับ